สวัสดีครับ ผมเคนนครินทร์ วรรณกิจไพบูลย์และโค้ชหนุ่มจักรพงษ์เมธพันธ์
ครับสวัสดีครับเคน
มาพบกับคุณผู้ชมทางช่อง เจ็ด เอช ดี นะครับ ทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์กับรายการเงินทองของจริงครับ รายการที่จะมาพูดถึงวิธีในการแก้ไขปัญหาเงินเงินทองทองแบบใช้ได้จริงครับ ครับ โค้ชครับ
ครับ
วันนี้อยากจะพูดเรื่องบ้านครับ จะซื้อบ้านจะกู้ คิดยังไงดีครับ เวลาอยากจะผ่อนบ้านเนี่ย
<laughs> เขาต้องใช้คำนี้ไหวไหม
ใจสู้หรือเปล่า
เพราะว่าบ้านนี่มันผ่อนกันยาวนะ สามสิบสี่สิบ ปี ทุกคนอยากจะมีเป็นของตัวเองทั้งนั้นแหละ
ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นสิ่งที่ต้องคิดอันดับแรกก็คือเฮ้ยตัวรายได้เราไหวไหมเมื่อเทียบกับรายจ่ายอื่นๆแล้วเนี่ยมันไม่ทำให้เราสูญเสียสภาพคล่องไปนะ
อืม
นะครับถ้าทุกอย่างมันเป็นแบบนี้ลงล็อกทั้งหมดการผ่อนมันก็สบายแต่ถ้าเกิดว่าอุ้ยมันตึงมากผ่อนบ้านแล้วเงินแทบไม่เหลือใช้อย่างเงี้ยมันจะเครียด
อ่า แล้ววิธีคิดคือยังไงครับ จะหย่อนจะตึงเนี่ยเราต้องดูยังไงฮะว่าสิ่งที่เรากำลังจะสร้างภาระผูกพันของเรามันมากมันน้อยฮะ
ผ่อนบ้านตอนนี้เนี่ยสมมติว่าเราผ่อนบ้านสักหนึ่งล้านแล้วกันเอาตัวเลขกลมๆอ่าเราจะผ่อนเดือนหนึ่งประมาณสัก หกพัน บาทนะครับเมื่อเทียบกับดอกเบี้ยปัจจุบันนะ
อ๋อ ครับหนึ่งล้านหกพันบาท
พันอ่าใช่ถ้าเกิดว่าสองล้านก็ หมื่นสองพัน รายรับเราหักค่าใช้จ่ายอื่นหักผ่อนบ้านแล้วมีเหลือกินเหลือใช้คล่องดีไหมอยากให้ดูประเมินตรงนี้ดี
อ่าแล้วถ้าเกิดว่าคนที่เขาเริ่มเรียบร้อยแล้ว
ๆอ่า
แล้วก็รู้สึกว่าแหมมันเริ่มหนักเลยพอเห็นข่าวดอกเบี้ยลอยตัวด้วย
อ่าอ่า
มีวิธีการยังไงทำให้เขาสามารถผ่อนได้เร็วขึ้นหรือช่วยเขาบ้างครับ
ก็มีสองวิธีที่มันประกอบกันนะครับหนึ่งแน่นอนก็คือเรื่องการ
ครับ
control หรือควบคุมตัว ดอกเบี้ยสินเชื่อให้ไม่ให้สูงเกินไป
ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นอันที่หนึ่งถ้าเกิดว่าเราผ่อนบ้านไปสักระยะหนึ่งแล้วรู้สึกว่าดอกเบี้ยมันเริ่มจะแพงเวลาเราผ่อนบ้านเนี่ยสามสิบปีเขาจะมีสามปีแรกนะที่เป็นดอกเบี้ยพิเศษต่ำๆนะครับภาษาทางการหน่อยเขาเรียกว่าเป็น
ครับ
teaser rate
ตัวอย่างหนัง
<laughs> แล้วหลังจากนั้นก็จะเข้าสู่ระบบที่เป็นดอกเบี้ยลอยตัว
เดี๋ยวฮะดอกเบี้ยลอยตัวสำหรับคุณผู้ชมหลายท่านอาจจะไม่เข้าใจว่ามันคืออะไรโค้ชอธิบายสักเล็กน้อย
ครับ อ่า อัตราดอกเบี้ยลอยตัวก็คือเป็นอัตราดอกเบี้ยที่มันจะมีการปรับขึ้นลงตามสภาวะดอกเบี้ยของตลาดเมื่อกี้ที่บอกว่าสามสิบปีเนี่ยไอ้สามปีแรกเนี่ยเขาไม่สนใจขึ้นลงตลาดเลยปีแรก หนึ่งจุดห้า ปีที่สอง สามจุดห้า ปีที่สาม ห้าจุดห้า เนี่ยคือฟิกให้เลย
เขากำหนดมาแล้ว
กำหนดเป็นตัวเลขชัดๆแต่ว่าพอเข้าไปปีที่สี่เนี่ยนะครับในสัญญาทั่วไปก็จะเป็นอ่าเรียกว่าเป็นอัตราดอกเบี้ยลูกหนี้รายย่อยนะครับเรียกว่าตามตลาดเลยขึ้นลงตามนั้นเลย
เพราะฉะนั้นเวลาที่ธนาคารกลางของเรา
ครับ
ปรับขึ้นดอกเบี้ยลดดอกเบี้ย
ครับ
อันนี้ก็จะล้อตามนั้น
รับไปด้วย
รับไป
เรียกว่ารับไปด้วยดังนั้นคนผ่อนบ้านถ้าอยากจะผ่อนหมดเร็วเนี่ยนะครับเราก็อาจจะต้องพยายาม fix ตัวดอกเบี้ยไว้ให้ต่ำไว้ได้นานที่สุดทุกๆสามปีเนี่ยมันมีโอกาสที่เราจะสามารถนะทางเลือกแรกก็คือการรีไฟแนนซ์
รีไฟแนนซ์
นะครับ
แปลว่าอะไรครับ
รีไฟแนนซ์ก็คือการขอสินเชื่อก้อนใหม่ นะไปเคลียร์สินเชื่อก้อนเก่า
ครับ
นะแล้วก็ย้ายมาผ่อนกับสินเชื่อก้อนใหม่หรือที่ใหม่
อ๋อ
เงื่อนไขสำคัญก็คือแน่นอนที่ใหม่ก็คือจะต้องมีดอกเบี้ยต่ำกว่า เงื่อนไขดีกว่า
อ๋อ
แต่ว่าก็อาจจะมีค่าใช้จ่ายในเรื่องของการรีไฟแนนซ์อยู่ด้วยเหมือนกันนะครับเพราะว่าแน่นอนมันก็เหมือนการทำสัญญาใหม่
ครับ
ก็อาจจะมีการตรวจประเมินทรัพย์ใหม่ มีการตรวจเครดิตเราอีกครั้งหนึ่งมีค่าจดจำนองใหม่อะไรแบบนี้เป็นต้น
ครับ
แต่มันมีช่องทางหนึ่งที่ทำได้คือ
ฮะ
แทนที่เราจะต้องมาเปลี่ยนสัญญาบ่อยๆถูกไหมครับเราใช้สัญญาเดิมนี่แหละแต่ขอเจรจากับแบงค์ได้
เจรจากับแบงค์เดิมที่เราจ่ายเขาอยู่อย่างเงี้ยนะฮะ
อ่าคือขอเลยบอกว่าแม่ดอกเบี้ยมันกำลังจะลอยตัวช่วยพาพี่กลับไปที่เดิมที
เฮ้ยเราเราเรามีอำนาจต่อรองขนาดนั้นเลยฮะ
ใช่ครับซึ่งซึ่งตรงนี้เนี่ยนะครับตัวธนาคารเองเขาก็จะมีสินเชื่อเหมือนกันเขาเรียกว่าเป็นสินเชื่อแบบ
ครับ
retention retention คือพี่อย่าเพิ่งไปอยู่กับผมก่อนอ่า
อ๋อเพื่อดึงลูกค้าไว้
ครับผมนี่คือทางเลือกที่หนึ่งก็คือการคงดอกเบี้ยให้ต่ำไว้นะครับเพื่อที่เราจะได้เวลาเราผ่อนงวดเข้าไปเนี่ยงวดของเราก็จะกลายไปเป็นเงินต้นเยอะหน่อยทางที่สองก็มี
ครับ อืม ฮะ
สองก็คือการโปะนะคนส่วนใหญ่จะชอบโปะตอนปลายปีมีโบนัสเข้านะมีคอมมิชชั่นใหญ่ๆเข้ามาก็จะโปะต้องบอกอย่างนี้ดอกเบี้ยบ้านเนี่ยคิดทุกวัน
อืม
ถ้าจะให้ดีเราเปลี่ยนการโปะก้อนใหญ่ๆเป็นการทยอยโปะจะช่วยทำให้เราตัดนะเงินต้นได้เร็วขึ้นอีกสมมติสมมติปลายปีปลายปีคนคนหนึ่งจะเอาเงิน หมื่นสองพัน ไปโปะเพิ่มจากยอดผ่อนปกติ
มันสะใจดี มันสะใจดี
ใส่ หมื่นสองพัน ตุ้มเข้าไปกลับใส่เดือนละพันใส่เดือนละพันได้เอฟเฟกต์ที่ดีกว่า
อ้าเหรอฮะโอ
ใช่ครับ
้
โดยหลักการแล้วเอาง่ายๆแบบนี้ก็คือถ้าเราโปะเพิ่มสัก สิบเปอร์เซ็นต์ ของงวดจ่ายเข้าไปในวันเดียวกับที่ส่งงวดเลยนะสมมตินัดส่งงวดวันที่หนึ่ง
ครับ ครับ
เขาให้ส่งค่างวดหมื่นหนึ่ง
ฮะ
เราส่งเป็นหมื่นหนึ่งพันนะเพิ่มไปอีกแค่ สิบเปอร์เซ็นต์อ่า
หนึ่งสิบเปอร์เซ็นต์
สิบเปอร์เซ็นต์ แบบนี้เนี่ยจะทำให้เราผ่อนเร็วขึ้นเจ็ดปีหมดเร็วขึ้นเจ็ดปี
เฮ้ยเจ็ดปีเลยเหรอแค่สิบเปอร์เซ็นต์
ใช่ครับ อ่าใช่ครับใช่เลย
ต่องวด ซึ่งดีกว่าไปปลายปีทีเดียวโปะ แบบสะใจ
ใช่ครับเพราะว่าดอกเบี้ยเขาถูกคิดมาเรื่อยๆแล้วไงอ่าเพราะไอ้การโปะตัวนี้ก็จะไปช่วยดอกเบี้ยข้างหลังเพราะฉะนั้นไอ้การโปะไม่ต้องรอมีเงินเยอะ
ครับ
นะครับแต่เราสามารถทยอยโปะได้งั้นตัวเลข สิบเปอร์เซ็นต์ นี่เป็นตัวเลขที่จำไว้ได้เลยบางคนบอกโอ้ถ้า สิบเปอร์เซ็นต์ ขนาดนี้งั้นผม ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยไหมนะครับ
ได้ไหม
เผื่อกินข้าวด้วย
อ๋อ
ครับผมนะครับเออเผื่อกินข้าวใช่
โอเคอย่าลืม นี่คือสองวิธีหลักๆนะครับ
ใช่ครับที่สามารถทำได้ทำให้เราผ่อนหนี้หมดเร็วขึ้น
ช่วยสรุปนิดนึงครับ สรุปแล้ววิธีการผ่อนบ้านให้เร็วขึ้น
ครับ
มีอะไรบ้างครับ
ถ้าจะผ่อนบ้านให้หมดเร็วขึ้นนะครับสองเงื่อนไขสำคัญก็คือหนึ่งการ control หรือคุมดอกเบี้ยไว้ไม่ให้สูงจนเกินไปนะครับสามารถทำได้โดยการรีไฟแนนซ์นะครับย้ายสินเชื่อไปอยู่ที่ใหม่นะครับแล้วก็แบบที่สองก็คือเรื่องของการที่เราจะขอนะครับลดดอกเบี้ยจากเรียกว่าที่ที่เราขอสินเชื่ออยู่เดิมได้เลยอีกวิธีหนึ่งก็คือการโปะครับแนะนำให้โปะเป็นประจำทุกๆเดือนนะครับเดือนละนิดละหน่อยเท่าที่ไหวนะครับแล้วก็ตัวเลขที่แนะนำกันก็คือประมาณสัก สิบเปอร์เซ็นต์ ของค่างวดตัวนี้ก็ทำให้เราผ่อนหนี้หมดเร็วขึ้นเจ็ดปี
ขอบคุณโค้ชหนุ่มมากนะครับมาแนะนำเรื่องดีๆในการผ่อนหนี้บ้านให้หมดเร็วขึ้นนะครับ
ครับผม
ช่วงต่อไปครับ พบกับคุณทินโชคกมลกิจครับ กับข่าวเศรษฐกิจเรื่องเงินเงินทองทองครับ
สวัสดีครับกลับมาช่วงที่สองของเงินทองของจริงกับผมทินโชกมลกิจครับค่าไฟจะขึ้นอีกแล้วนะฮะคุณผู้ชมครับทางกกพเนี่ยเขามีการพิจารณาในช่วงเดือนกันยายนถึงธันวาคมนะครับพิจารณาให้ขึ้นค่าไฟผันแปรหรือว่าค่า เอฟ ที นะฮะจากสี่บาทเป็นสี่บาทสี่สิบสตางค์ครับแต่ในความเป็นจริงแล้วนะครับการไฟฟ้าฝ่ายผลิตเนี่ยแบกรับต้นทุนอะไรไว้หลายอย่างเลยนะครับถ้าอั้นไม่อยู่เนี่ยอาจจะขึ้นมากกว่าสี่สิบสตางค์ด้วยซ้ำนะครับและประชาชนอย่างเราทำอะไรได้บ้างครับก็ต้องช่วยเหลือตัวเองแหละครับประหยัดไฟฮะอะไรที่ไม่จำเป็นต้องใช้ก็ไม่ต้องใช้นะครับอย่างแอร์เนี่ยง่ายนิดเดียวเลยนะฮะปรับอุณหภูมิเป็นยี่สิบหกหรือยี่สิบเจ็ดองศานะครับเปิดพัดลมประคองเอาไว้ตั้งกดปิดอัตโนมัติเลยนะครับหลังจากคุณหลับไปแล้วแอร์มันปิดแต่พัดลมยังเปิดอยู่นะฮะรีดผ้าก็ให้พร้อมๆกันนะครับรวมถึงเปลี่ยนหลอดไฟเป็นหลอดประหยัดไฟ แอล อี ดี นะครับอันนี้ก็จะช่วยได้นะครับสำหรับผู้ที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะฮะก็มีการช่วยเหลือนะครับเรื่องของค่าไฟเนี่ยไม่เกินสามร้อยสิบห้าบาทต่อบิลต่อเดือนนะครับเกินกว่านั้นเขาไม่ช่วยแล้วนะครับวิธีลงทะเบียนง่ายมากๆเลยนะฮะเข้าไปที่ Google นะฮะ search คำว่าลงทะเบียนขอรับสิทธิ์เงินช่วยเหลือค่าไฟฟ้าสำหรับผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ และในส่วนของการไฟฟ้านครหลวงนะครับก็ลงทะเบียนได้เช่นกันก็คือพิมพ์คำว่าลงทะเบียนรับสิทธิ์ค่าไฟฟ้าการไฟฟ้านครหลวงนะครับ อันนี้ก็เป็นวิธีหนึ่งที่จะช่วยท่านในเรื่องของค่าไฟได้นะฮะแต่สำคัญที่สุดอยู่ที่ตัวเราครับประหยัดไฟคือไม่จำเป็นก็ไม่ต้องใช้นะครับทั้งหมดนี้คือเงินทองของจริงครับกลับมาพบกับผมได้ใหม่ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์ เก้าโมงห้านาทีทางช่อง เจ็ด เอช ดี กดสามสิบห้า สำหรับวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ